ชิดลมเป็นหนึ่งในทำเลที่ดินที่ราคาสูงที่สุดอันดับต้นๆของประเทศไทย ถนนชิดลมเป็นถนนสายสั้นๆ ที่มีการเจริญเติบโตทางด้านธุรกิจการค้าที่สำคัญ ควบคู่ไปกับย่านเพลินจิตและราชดำริ ซึ่งปัจจุบันการที่จะหาที่อยู่อาศัยในย่านชิดลมแห่งนี้เรียกว่าไม่ง่ายนักนะครับ แต่ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมารู้จักกับโครงการที่เรียกว่าเป็น Rare Item และเป็นหนึ่งใน Limited Luxury Collection จาก เอส ซี Asset ที่นี่คือ ยี่สิบแปด ชิดลม โครงการที่คุณต้องห้ามพลาด It's a choice, not an option.
และความพิเศษของโครงการ Twenty Eight ชิดลมนะครับ นอกจากตัวโครงการเขาเนี่ยจะอยู่บนที่ดินเรียกว่าเป็น rare item หาได้ยากมากนะครับบนถนนชิดลม เพราะว่าการที่จะหาที่ดินใหญ่ขนาด สาม ไร่แบบนี้เนี่ยเรียกว่าหาไม่ได้แล้วนะครับ และหลายท่านทราบกันดีครับว่าทำเลย่านชิดลมเนี่ยเรียกว่าเป็นแหล่ง world class lifestyle เลยทีเดียวนะครับ เราออกมาเนี่ยก็เจอห้างสรรพสินค้าดีๆนะครับ shopping mall โอ้โหชื่อดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Central World Central ชิดลม Central Embassy หรือแม้แต่เกสรวิลเลจครับ แล้วก็ยังมีโรงแรม ห้า ดาว หก ดาวเรียกว่ามากมายจริงๆครับ ที่นี่คือเป็นอีกหนึ่งทำเลที่เรียกว่าพลาดไม่ได้ครับ ที่ดินเดิมของโครงการนะฮะเขาเป็นบ้านเก่าแก่นะฮะแล้วก็มีพื้นที่ที่ดินของสวน แล้วก็ต้นไม้ใหญ่มากมายเลยทีเดียวนะครับ ทาง เอส ซี Asset เนี่ยผู้พัฒนาโครงการ Twenty Eight ชิดลมเนี่ยเขาก็เลยเห็นถึงความสำคัญนะฮะในการเก็บอนุรักษ์ต้นไม้เดิม เพื่อคงความเป็นอัตลักษณ์ของที่ดินนะครับ เขาเนี่ยเขาเก็บอนุรักษ์ที่ดินแบบนี้นะฮะเพื่อพัฒนาเป็นโครงการที่มีความสำคัญเป็น rare item แบบนี้นะฮะเขานำที่ดิน สอง ใน สาม นะครับเป็นพื้นที่สีเขียวให้ความสำคัญกับสีเขียวมากๆนะครับลองคิดดูสิครับว่าจะมีใครสักกี่คนฮะที่กล้าที่จะนำที่ดินมูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทต่อตารางวาในเวลานั้นนะฮะมาพัฒนาโครงการที่ใช้พื้นที่ สอง ใน สาม ของที่ดินข้างล่างเนี่ยเป็นพื้นที่สวนขนาดใหญ่นั่งพักผ่อนพื้นที่สีเขียวแบบนี้นะฮะและก็จะมีเพียงไม่กี่ครอบครัวเท่านั้นนะฮะที่จะมีเอกสิทธิ์เป็นเจ้าของสวนพักผ่อนที่อยู่ใจกลางชิดลมแบบนี้เรียกว่าต้องเป็นคนพิเศษจริงๆครับ โครงการ Twenty Eight ชิดลมนะฮะเขาเลือกที่จะทำงานร่วมกับบริษัท ทรอปนะฮะหรือว่า Terrain Open Space นะครับบริษัท Landscape Designer ชื่อดังนะฮะเขาร่วมกันพัฒนางานภูมิสถาปัตย์ที่ไปมีความเป็น iconic ใจกลางย่านชิดลมแห่งนี้นะครับ เขาเลือกสรรที่จะนำซีรีส์ of Courtyard ไม่ว่าจะเป็น Grand Courtyard Almond Courtyard หรือว่า Sunken Courtyard ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้คืออยู่ใจกลางระหว่างอาคารวิลล่าและอาคารทาวเวอร์ให้ความร่มรื่นและก็สวยงามมากๆนะครับ พร้อมกันนี้ฮะเขายังเก็บต้นไม้เดิมนะฮะแล้วก็ยังคัดสรรพันธุ์ไม้ใหม่ๆ เข้ามาเลือกปลูกภายในตัวโครงการฮะแล้วก็พันธุ์ไม้ที่เขาปลูกนะมีความหลากหลาย แล้วก็ดูแลง่ายให้ความสวยงามแล้วก็ร่มรื่นอีกด้วยนะฮะจนบางครั้งเนี่ยแทบจะไม่เชื่อเลยฮะว่าที่นี่คือใจกลางย่านชิดลม กลางมหานครใหญ่กรุงเทพแห่งนี้ครับ นอกจากสวนแล้วก็พื้นที่สีเขียวที่ทางโครงการให้ความสำคัญมาก ๆ แล้วนะครับ Facility อื่น ๆ และระบบรักษาความปลอดภัยเนี่ยโครงการก็จัดมาให้เต็มด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับอาคารพักอาศัยนะฮะโครงการ Twenty ชิดลมนะฮะเขาแบ่งเป็น high-rise สองอาคารคืออาคาร The Villa เป็น high-rise สูง ยี่สิบ ชั้น หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ยูนิตนะครับแล้วก็อาคาร The Tower ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นอาคาร high-rise สี่สิบเจ็ด ชั้น สองร้อยสี่สิบสาม ยูนิตนะครับซึ่งรูปแบบงานสถาปัตยกรรมของอาคาร The Tower เนี่ยเรียกว่ามีความโดดเด่นเลย เพราะว่าเขานำแนวคิดของ Jewel Box ครับหรือว่ากล่องอัญมณี เป็นพื้นที่ที่ยื่นออกไปจากตัวอาคารนะฮะจากภายในห้องพัก และเขาติดตั้งเป็นกระจก Full Height ซึ่งมันได้มิติใหม่ๆ จากตัว facade ที่เรามองออกมาจากด้านนอกอาคารเข้ามาเนี่ยมันจะเกิดมิติใหม่ๆ เพราะว่าลวดลายเนี่ยเขาวางแบบ random เรียกว่าเป็นไอเดียการออกแบบที่สวยงามแล้วก็แปลกตา และยังได้ประโยชน์ใช้สอยที่ดีด้วยนะครับ ซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาเลือกที่จะทำงานร่วมกับบริษัท เค พี เอฟ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาทางด้านงานสถาปนิกครับสำหรับ Facility นะครับที่บริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นส่วนของล็อบบี้ครับซึ่งล็อบบี้เขาเนี่ยมีความโอ่โถงแล้วก็หรูหราเท่ๆเลยนะเพราะว่าเขาให้ความสูงแบบ Double Volume ครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีส่วนของ Reading Lounge นะครับซึ่งเป็นห้องนั่งพักผ่อนอ่านหนังสือได้ครับและสำหรับที่จอดรถนะฮะที่อาคาร Tower เนี่ยเขาให้ที่จอดรถแบบ Automatic Parking หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คันฮะเรียกว่าเป็นจำนวนยูนิตที่ไม่มากไม่น้อยฮะ และขึ้นมาที่ชั้น สิบสี่ นะฮะ ที่ชั้น สิบสี่ เนี่ยเขาจะมีบ่อ Heated Spa Pool ครับ ซึ่งเป็นบ่อน้ำร้อนในการแช่ตัวทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายมากๆนะฮะจากการทำงานหนักๆ ก็สามารถมานอนแช่น้ำร้อนผ่อนคลายได้ที่ชั้นนี้ด้วยฮะ ซึ่งเขาจะมีsteam แล้วก็ซาวน่าแยกผู้หญิงผู้ชายให้ด้วยนะครับ ครับและสำหรับสระว่ายน้ำนะครับที่อยู่บนชั้น สี่สิบสี่ แห่งนี้เนี่ยบอกได้เลยฮะว่าเป็นสระที่มีความอลังการมากๆฮะเพราะที่นี่คือวิว take view กรุงเทพสกายไลน์เนี่ยได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียวนะครับตัวสระว่ายน้ำเขาเนี่ยเป็นระบบน้ำเกลือนะกว้าง เจ็ด เมตร ยาว ยี่สิบ เมตร แล้วก็ลึก หนึ่งจุดสอง ผมเรียกว่าเป็นสระที่สามารถว่ายน้ำออกกำลังกายได้อย่างเต็มๆเลยนะฮะหรือว่าจะนอนแช่ take view กรุงเทพสกายไลน์แบบนี้เรียกว่าสวยงามมากทีเดียวนะครับและจริงๆแล้วเขายังมีส่วนของสระ kids pool นะฮะแล้วก็ยังมี private cabana เป็นจุดนั่งชมวิวริมสระเก๋ๆด้วยที่เนี่ยเป็นที่เดียวในกรุงเทพเลยครับ ครับและนี่คือส่วนของห้องฟิตเนสนะครับอาจจะมองว่าไม่ได้พื้นที่ใหญ่มากนะครับแต่ว่าตัวอาคารเนี่ยเขาแยกกันนะสำหรับส่วนของฟิตเนสและก็สระว่ายน้ำทั้งอาคารวิลล่าและอาคารทาวเวอร์ที่นี่นะครับผมว่ามันก็เป็นไซส์ที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเป็นอุปกรณ์แบรนด์ Life Fitness เป็นอุปกรณ์แบรนด์มาตรฐานแบบดีเลยนะฮะสำหรับด้านบนของฟิตเนสเนี่ยขึ้นไปกดลิฟต์นะครับเขาจะมีห้องที่เป็นห้องโยคะให้อีกด้วยนะฮะสำหรับลูกบ้านที่ชอบการออกกำลังกายแบบสายยืดเหยียดนะฮะก็เป็นอีกหนึ่ง Facility ที่น่าสนใจครับ ครับและนี่คือส่วนของห้องตัวอย่างห้อง one bedroom สี่สิบสาม ตารางเมตรนะครับสำหรับอาคาร Tower เนี่ยฮะเขาจะเป็นห้องเริ่มต้นที่ one bedroom two bedroom แล้วก็มี penthouse แล้วก็ duplex penthouse อีกด้วยนะฮะแต่ที่นี่คือห้อง one bedroom สี่สิบสาม ตารางเมตรนะฮะซึ่งแปลนห้องบอกได้เลยว่าเป็นแปลนห้องที่ลงตัวมากๆนะครับเข้ามาจากหน้าประตูนะครับเราจะเจอในส่วนของ kitchen area นะครับซึ่งส่วนของ kitchen area เนี่ยทางโครงการเนี่ยเขาจะเตรียมชุดครัวแบบนี้เลยนะฮะเป็นชุดครัวที่ลงตัวมากๆครับหน้า top เขาให้เป็นหินควอตซ์นะฮะซึ่งสามารถทำประกอบอาหารอะไรได้ดีจริงๆนะฮะแล้วก็มีความทนทานทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับส่วน backsplash แล้วก็หน้าบานตู้อะไรต่างๆที่เขา built-in มาให้เนี่ยเรียกว่าเขาติดตั้งเป็นกระจกมาให้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเก็บของได้แล้วก็ ดูแลทำความสะอาดอะไรก็ง่ายด้วยนะครับเตาไฟฟ้าเนี่ยเป็นของ Kuppersbusch ครับเป็นแบรนด์ชั้นนำเลยนะฮะแล้วก็ hood เนี่ยเป็นของ Electrolux ครับหันกลับมาฝั่งนี้นะครับนี่ตัวตู้ตรงนี้เองเนี่ยเขาก็ built-in มาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะสำหรับผมเนี่ยคิดว่ามันเก็บของได้เยอะมากทีเดียวนะครับแล้วก็ยังมีงานดีไซน์ที่ค่อนข้างกลมกลืนแล้วก็ลงตัวมากๆอย่างตรงนี้นะครับนี่ ที่เราเห็นนี่คือตู้เย็นฮะเป็นตู้เย็น built-in ของ Electrolux นะซึ่งโครงการเนี่ยเขาจัดไว้ให้ด้วยเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าไม่ต้องทำอะไรเพิ่มมากมายเลยฮะงาน built-in เนี่ยถือว่าเป็นงานที่ประกอบเนี้ยบมากๆนะครับถ้าอยู่คอนโดมิเนียมเนี่ยจะมีที่เก็บของไม่เพียงพอแต่โครงการเนี่ยเขามี built-in ไว้ให้โอ้โหดีมากๆนะฮะส่วนพื้นตรงด้านชุดที่เป็นครัวเนี่ยเขาก็เป็นหิน Black Emperador นะครับเรียกว่าเป็นหินแบบดีเลยนะฮะทำให้พื้นผิวเนี่ยดูมีความเป็นพรีเมียมเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่างที่บอกนะนี่ตู้เก็บของอะไรเรียกว่าเยอะมากจริงๆนะฮะรวมถึงการติดตั้งตัวเครื่องทำน้ำร้อนมาให้ด้วยเพราะว่าก๊อกน้ำภายในห้องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นส่วนครัวหรือห้องน้ำเนี่ยเขาให้เป็นก๊อกหัวผสมนะฮะที่ผมชอบอีกอย่างเนี่ยคือห้องของชุดนี้นะครับชุดครัวเนี่ยเขาเลื้อยยาวเป็นเคาน์เตอร์มายาวแบบนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราสามารถจัดเป็นพื้นที่ประกอบอาหารนะหรือว่าถ้าห้องไหนหรือว่าเราไม่อยากจะได้โต๊ะทานข้าวเนี่ยตรงนี้เองเนี่ยยังสามารถปรับการใช้งานให้เป็นโต๊ะทานข้าวโดยที่ไม่ต้องตั้งโต๊ะทานข้าวเพิ่มนะฮะแต่ว่าห้องตัวอย่างเนี่ยเขาก็มีการติดตั้งวางโต๊ะทานข้าวแบบสามที่นั่งแบบสี่ที่นั่งมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับซึ่งถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องวางก็ได้นะฮะ พื้นเนี่ยโครงการเลือกใช้ไม้ Engineering Wood นะฮะซึ่งสเปคดูแล้วเนี่ยดูมีความต่อเนื่องเนียนตาเลยทีเดียวนะครับ ความสูงของห้องนี้นะฮะได้ความสูงแบบเต็มๆเลยนะ ห้องนี้มีความสูงถึง สามจุดหนึ่ง เมตร เรียกว่าเป็นห้องที่ดูแล้วมีความ Luxury จริงๆนะครับ ส่วนของ Living Area นะก็มีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยโครงการเขาวางให้เห็นเลยว่าสามารถวางโซฟาชุดใหญ่ได้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยระยะการดูทีวีถือว่าค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าติดตั้งทีวีจอใหญ่ผมว่าติดตั้งได้อย่างสบายๆฮะที่เทพไปกว่านั้นคือห้องนี้นะได้วิวเทพมากๆนะครับ เพราะว่าห้อง one bedroom เนี่ยจะได้กระจกที่เป็นกระจกแบบ full height นะครับ แล้วก็ยังได้อารมณ์ที่เป็น jewel box นะครับที่โครงการเนี่ยเขาทำเป็นลูกเล่นของตัวห้อง แล้วจะทำให้เห็นว่ามี facade ที่มีการเรียงตัวแบบ random มันเกิดมิติมุมมองใหม่ๆ รวมถึงการเปิดโล่งของห้อง one bedroom เนี่ยมันจะได้อารมณ์เป็นห้องที่เป็นห้อง corner เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งงานดีไซน์ที่เขาคิดมาแล้วก็โหค่อนข้างลงตัวดีมากๆนะครับ ครับและมาดูในส่วนของห้องนอนนะฮะที่ผมบอกว่าแปลนห้องเขาดีเนี่ยคือสังเกตได้เลยว่าการแยกสัดส่วนการใช้งานส่วนของ living kitchen เนี่ยอยู่ด้านนอกนะแล้วพอเราอยากได้ความสงบเนี่ยก็สามารถกั้นโซนตรงนี้คือโซนของห้องนอนนะครับตัวห้องนอนเนี่ยก็ยังได้ความโอ่โถงอลังการนะฮะตัวเพดานเนี่ยยังได้ความสูงถึง สามจุดหนึ่ง นะแล้วก็กระจกด้านหน้าเนี่ยเป็นกระจกแบบ full height เลย ซึ่งกระจกเขาเนี่ยเป็น insulate ด้วยนะฮะมันทำให้ช่วยเรื่องของกันเสียงกันแสงกันความร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วนของระเบียงเนี่ยเราออกจากห้องนอนไม่ได้นะ เราต้องไปออกในส่วนของ living area นะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ นั่นคือการใช้งานของระเบียงเนี่ยเรียกว่าใช้ทำได้ดีเลยระเบียงเขากว้างถึง สาม เมตรนะฮะ เรียกว่าออกไปยืนใช้งานแล้วก็ได้เต็มที่เลยนะครับ มาดูในส่วนของห้องนอนนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยสามารถวางเตียงแบบ king size ได้นะครับ แล้วก็ระยะการติดตั้งทีวีที่ปลายเตียงเนี่ยก็ถือว่าเป็นระยะที่เหมาะสมเลยนะครับครับและสำหรับแอร์นะครับในในโซนของ living area รวมถึงห้องนอนเนี่ยจะได้แอร์เป็น concealing type นะฮะและตัวคอยล์ร้อนเนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องนะเขาจะไปอยู่ที่จุดรวมในตัว central unit ที่อยู่ตรงกลางอาคารนะครับแปลว่าการดูแลรักษาเนี่ยก็ไม่ต้องมาวุ่นวายในห้องเราด้วยนะฮะถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ห้องนี้นะครับโครงการเขาติดตั้ง walk-in closet แบบนี้นะฮะบิวตู้เสื้อผ้าที่หน้าบานเป็นกระจก สามารถเก็บเสื้อผ้าได้เยอะมากๆนะครับผมดูแล้วด้วยประมาณด้วยสายตาเนี่ยเรียกว่าเก็บเสื้อผ้าเพียงพอแน่นอนครับ รวมถึงการ built-in โต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้มาด้วยนะครับ เพราะว่าตรงโซนนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อกับส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับ สามารถอาบน้ำแล้วก็ออกมาแต่งตัวแต่งหน้าตรงนี้ได้เลย เรียกว่าออกแบบดีไซน์ที่สะดวกมากๆนะครับ และสำหรับโซนของห้องน้ำนะครับ โครงการเนี่ยก็เลือกใช้สุขภัณฑ์ทั้งหมดเลยของโตโต้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์ Washlet นะครับนี่ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อย รวมถึงอ่างล้างหน้าด้วยนะครับ ในโซนนี้เองเนี่ยเขาแยกการใช้งานออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ มีการ drop พื้นเพื่อทำให้เกิดน้ำไม่ต้องมีการขังตัวแล้วก็ไม่เปื้อเปื้อนด้วยครับ แยกโซนการใช้งานได้ดีนะฮะรวมถึงติดตั้งกระจกกั้นอาบน้ำแบบนี้มาให้นะครับ มีการเซาะร่องตรงนี้นะครับ เป็นงาน detail เล็ก ๆ น้อยๆที่โครงการเขาใส่ใจนะครับ ตัวพื้นแล้วก็ผนังเนี่ยปูด้วยหินอ่อนนะ ผมเรียกว่าทำได้ดีเลยทีเดียวสำหรับห้องน้ำนะครับ และสำหรับโครงการ Twenty ชิดลมนะฮะเรียกว่าเป็นโครงการ Rare Item ฮะที่อยู่บนที่ดินหายากบนถนนชิดลมฮะที่นี่คือ หนึ่ง ใน สาม Limited Luxury Collection จาก เอส ซี Asset นะครับตัวที่ดินเนี่ยเป็นที่ดิน Freehold เรียกว่าเป็นผืนสุดท้ายบนถนนชิดลมแห่งนี้นะครับและชิดลมฮะหลายๆคนรู้ดีครับว่าที่นี่เป็นทำเลที่เรียกว่าเป็น World Class Lifestyle นะครับแหล่งช้อปปิ้ง โรงแรม ห้า ดาว หรือแม้แต่กราฟิกเกรด A เนี่ยเรียกว่ามีอยู่มากมายเลยทีเดียวนะครับที่สำคัญนะฮะโครงการเนี่ยอย่างที่เราเห็นกันนะครับเขาให้ความสำคัญกับพื้นที่สีเขียวมากถึง สอง ใน สาม ของพื้นที่ดินนะฮะมีการทำงานร่วมกับ Landscape Designer ชั้นนำนะครับทำให้คนที่อยู่ที่เนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหน่าอิจฉาจริงๆครับและที่สำคัญนะตัวรูปแบบอาคารเนี่ยก็เรียกว่ามีความสวยงามนะครับเพราะเขาเลือกที่จะนำแนวคิด Jewel Box นะครับในการดีไซน์ทำให้การมองเห็นตัวอาคารจากภายนอกเนี่ยเกิดมิติมุมมองใหม่ๆที่สวยงาม รวมถึงยังได้ประโยชน์ใช้สอยภายในตัวห้องพักอาศัยอีกด้วยนะครับส่วน Facility อื่นๆเนี่ยก็เรียกว่าจัดมาให้แบบเต็มๆนะฮะมีความเป็น Luxury อย่างแท้จริงนะครับมีการเลือกใช้วัสดุชั้นดีนะฮะจากแบรนด์ชั้นนำเนี่ยทำให้ห้องพักอาศัยเนี่ยมีความ Luxury แบบสุดๆเลยครับและสำหรับวิวเนี่ยบอกได้เลยฮะด้วยความที่เป็นอาคาร High Rise นะครับมันทำให้ที่นี่เนี่ยสามารถ take view Bangkok Skyline มองเห็นกรุงเทพได้อย่างรอบทิศทางเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิวจากด้านนอกที่เป็น City View นะหรือแม้แต่วิวห้องที่เป็น Garden View ด้านในเนี่ยผมว่าเป็นวิวที่สวยไม่ต่างกันนะฮะและราคาโครงการ Twenty ชิดลมนะครับตอนนี้ห้อง One Bedroom เนี่ยเริ่มต้นที่ สิบสามจุดห้า ล้านบาทนะครับราคาเฉลี่ยที่ สามแสนหกหมื่น บาทต่อตารางเมตร เรียกว่าไม่ได้สูงจนเกินไปครับสำหรับโครงการที่ Facility ดีระดับนี้นะฮะและสำหรับใครที่กำลังสนใจ Twenty ชิดลมนะครับทางโครงการเนี่ยก็จะมีอีเวนต์พิเศษในวันที่ ยี่สิบเก้า และก็ สามสิบ สิงหาในอีเวนต์ Choose Your Best Offer ครับจะมีส่วนลดสูงสุดมากถึง เก้า ล้านบาทนะครับแล้วก็โปรโมชั่นฟรี all ทุกค่าใช้จ่ายวันโอน รวมถึงค่าส่วนกลางฟรีให้ หนึ่ง ปีอีกด้วยนะฮะเรียกว่าถ้าคุณสนใจที่นี่คุณต้อง choose ชิดลมครับ